นี่พื้นที่ข้างบ้านตรงข้างหลังร้านตัดผม
แต่หน้าบ้าน กับข้างในบ้าน
อันนี้เป็นแบบนี้
แต่ถ้าตรงข้างหลังเนี่ยมันร้อนแน่นอน
ตรงเนี้ย เห็นตรงนี้ไหม ที่มีเสาขึ้นมาเนี่ย
เออถ้าอ้อมไปทางบ้านนะต่อได้
ที่มีเสาขึ้นมาเนี่ยนะ ถ้าทำเป็นแท่นวาง
อืม
แล้วหันออกไปที่ลานจอดรถได้ไหม
ได้
อันนี้คือหลังลานตัดผมตรงฝั่งขวา ที่ติดกับลานจอดรถ เนี่ยนะมันจะมีแท่น มีเสาอยู่ อันนี้สามารถทำก่อเป็นแท่นได้วาง ข้างล่างไม่มีน้ำ เป็นดิน ข้างล่างเป็นดิน
ก็ไม่บอกให้พ่อทำประตูตรงนั้นพ่อก็ไม่ทำ
ไม่มีแล้วน้ำเน่าอ่ะน้ำเน่ามันอยู่ใต้ล่างนู่นอันนี้มันคว้างนี่มันดินหมดตรงนี้มันดิน แล้วก็เป็นพวกกองไม้
ปูนเหลืออยู่ลูกนึง
คิดว่าน่าจะได้นะตรงเนี้ย
เอาป่ะปูนเหลืออยู่ลูกหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวทำแท่นวาง ทำแท่นวางให้ข้างบนนี้ แล้ววาง แล้วออกไป ก็ออกมานอกหลังคาหน่อยๆเหมือนกัน แต่ถ้าไอ้นี่จะทำหลังคาเดี๋ยวหลังคาปิดได้ที่ระวังได้สบายเลย มันเป็นเสารับหนักได้ จะทำแท่นก่อให้ดีๆหน่อย น่าจะได้นะหันออกไปที่ลานจอดรถ